สวัสดีครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่สวนจตุจักรนะครับ คลิปนี้พาทุกคนมาชมดอกไม้ที่ สวยมากๆครับผม โอ้โห นี่ครับเขามีการปลูกดอกไม้นะครับ ซึ่งบางช่วงนะครับผมบางช่วงก็ไม่ได้เป็นดอกไม้แบบนี้นะก็คืออาจจะเป็นดอกทานตะวันนะครับผมแต่ว่า วันนี้ เป็นดอกไม้ที่ศูนย์ไม่ ไม่รู้จักชื่อนะครับผมถ้าพี่ พี เอฟ ซี รู้คอมเมนต์บอก ศูนย์ด้วยนะครับ สวยจริงนะทุกคนนะครับ เดือนนี้เป็นเดือนมีนานะครับผม ก็ เป็นดอกไม้ที่สวยมากๆนะครับผม ซึ่ง สวนจตุจักรนี้เขาจะปลูกดอกไม้เป็นช่วงๆอยู่แล้วแหละครับผมนะบางช่วงก็ดอกทานตะวันนะครับผม จะปลูกอยู่หลายจุดเลยนะครับ ตอนนี้ก็ติดกับ จุดที่ศูนย์ยืนอยู่ตรงนี้ก็เป็นติดกับถนนพหลโยธินนะครับผม อ่าก็จะเป็น อ่า เส้นทางรถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับผม สายสุขุมวิทนะครับตรงไปก็จะไปอ่าสุด ปลายทางคูคตนะครับผม อ่ะเรามาดูดอกไม้กันต่อนะครับผม นี่ครับ ถ้าพี่ เอฟ ซี ท่านไหนนะครับผมนะสนใจอยากจะมานะครับผมมาเลยครับช่วงนี้นะครับผม ต้นเดือน มีนานะครับ เดี๋ยวอีกเดือนหน้านี้ก็โอ้โหเป็นเป็นเป็นเดือนเป็นวันที่ สนุกที่สุด นะครับผม คือเทศกาลสงกรานต์นะครับ นี่ครับ สวนสาธารณะ ของประเทศไทยครับผมมีพี่ๆเจ้าหน้าที่นะครับมารดน้ำต้นไม้นะครับผม แล้วก็ บางท่านเขาก็จะมาแบบ อ่าตกตกแต่งนะครับผมต้นไม้นะครับอย่างเนี้ย เขาก็จะมีการเอา ไม้นะครับผมมาค้ำไว้เพราะว่าต้นมันสูงเลยนะครับผม ลมพัดนิดหน่อยมันก็น่าจะดมแล้วนะครับ แต่ถามว่าสวยไหมคือสวยมากๆครับผม ก็จะมีผู้คนมาถ่ายรูปกันเยอะเลยครับ ที่เห็นคนไม่ค่อยเยอะนี่คือ ตอนนี้เวลาบ่ายสองนะครับผม นี่ครับ นี่ครับบางจุดก็ยังไม่บานยังไม่ออกดอกเลยนะครับผม สวยนะมันจะมีหลายสีสันเลยนะครับผมนี่ครับ อันนี้ไม่ใจไม่แน่ใจว่ามันสีต่างกันไหมแต่ว่า ส่วนว่าน่าจะเป็นอันนั้นแบบนั้นหรือเปล่าว่าตอนที่มันยังไม่โตมากอ่ะสีมันก็จะเป็น สีอ่อนแบบนี้นะครับผม นี่ครับ แต่ถ้าโตมานิดหน่อยนะครับ ก็จะเป็นสี สีชมพูสีแดงนะครับผม ถ้าแบบโตสุดๆเลยคือสีแดงจัดเลยตัวแบบนี้นะครับผม สวยนะ อันนี้ ยอมรับเลยว่าเขาทำสวยมากๆนะครับผม เดี๋ยวโอ้มาดูตรงนี้ตรงนี้คือ สีขาว อันนี้ขาวก็ขาวไปเลยนะครับผมแต่ว่าก็จะมีบางสีที่เป็นอ่านี่ สีแดงก็มีผสมอยู่นิดนึงนะครับผมซูมดู อ้าว กล้องไม่กล้องไม่ไม่เปลี่ยนเด็ด ไรไงเอาเปลี่ยนได้โอ้โหสวยมาก นี่แหละครับผมสวนสาธารณะสวนสาธารณะของประเทศไทยนะครับผมต้องยอมรับว่า เขาทำได้ดีมากๆนะครับผมมีเจ้าหน้าที่ ทำความสะอาดตกแต่งต้นไม้นะครับผม เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะครับ คือมีหมดนะครับผมและก็มีข้อห้ามต่างๆนะครับผมที่ สวนสาธารณะในประเทศไทยทุกสวนเนี่ยนะครับผมนะคือที่ คือแบบ เขา วางกฎระเบียบไว้นะครับผมคือ หนึ่งได้ห้ามดูดบุหรี่ห้าม เอาสุราเข้ามากิน ข้างในนะครับผมแล้วก็ห้าม ทำอะไรที่แบบมันเสียหายอย่างมาเด็ดต้นไม้อย่างเนี้ย หรือว่าหักกิ่งไม้อะไรอย่างเงี้ยคือห้ามเลยทุกคนนะห้ามแล้วก็ห้ามทะเลาะกันในสวนนะครับผม คืออะไรที่เป็นความแบบ ไม่เหมาะสมหรือว่าความรุนแรงนะคือไม่ทุกอย่างนะครับผม คือห้ามทุกอย่างนะ นี่ครับ มันจะมีอยู่จุดนี้เยอะแต่ว่าตรงนั้นก็มีกันแต่ว่าเยอะมากมันจะเป็นแนวยาวนะครับผมซึ่งสวนจตุจักรนี้เป็นแนวยาวนะครับ เป็นแนวยาวไปตามถนนพหลโยธินนะครับผม จุดนี้ก็มีเหมือน กรอบรูป ให้คนมาแบบ มายืนใกล้ๆแล้วก็ถ่ายนะครับผมสามารถนั่งได้เลยนะครับเพราะว่าน่าจะแข็งแรงแข็งแรง โอ้นั่งก็น่าจะไม่โอเคเท่าไหร่เนี่ยเพราะว่ามันจะแบบ คือสวนจับเมื่อกี้เนี่ยมันรวมๆนิดนึงนะครับผม เป็น กรอบรูปแบบแบบกรอบที่เราให้เราถ่ายรูปได้อย่างสวยงามนะครับผม อยู่ในเฟรมนี้ก็เหมือนกันนะครับ นี่ครับก็จะมี รถที่ขนน้ำนะครับผม แล้วก็เจ้าหน้าที่คอย อ มารดน้ำอยู่ บ่อยๆนะครับผมเขาก็น่าจะมาเป็นเวลาเขาได้มั้ยนะครับ คือต้นไม้ทุกต้นนี้ ชุ่มชื่นมากๆนะครับผม ดูแล้วมันก็แบบมี ความสุขครับผมได้มาเห็นธรรมชาติ ไม่ใช่เอ่อไม่ใช่แค่แบบดอกไม้นะคือ ต้นไม้ในสวนนี่ทุกคน คือมันมี อ่าชีวิตชีวามากๆครับผมมันดูแล้วมันไม่ดูแห้งแล้งน่ะเหมือนเรา เอ่อ ได้อยู่ว่านนอกนะทุกคนนะ ที่จริงแล้วตอนนี้เราอยู่กลางเมืองกรุงเทพมหานครนะซึ่งเป็นเมืองหลวงที่ เจริญมากๆแล้วนะครับผม แต่ ยังมีต้นไม้เยอะนะครับไม่ไม่อันที่จริงอ่ะอยู่นอกสวนมันก็มีต้นไม้นะตามเอ่อฟุตบาททางเดินแล้วก็ตามเกาะกลางถนนนะทุกคน คือเยอะนะครับผมไม่ปลูกต้นไม้ใหญ่ก็ต้นไม้เล็กๆนะครับผมเขาจะเน้นเน้นปลูกนะครับ เขาก็มี ช่องทางให้เราเดินครับผม แต่ว่าบางจุดเราก็ <laughs> ต้องข้าม ต้นไม้ไปนิดหนึ่งเพราะว่าอย่างนี้เนี่ย ที่เห็น เขาเอาไม้มาค้ำไว้นะคนนะคือบางทีมันโดนน้ำนิดนึงมันก็ ล้มได้นะครับผมเพราะว่าเป็นเป็นต้นไม้ที่ไม่ได้แข็งนะทุกคนนะมันไม่ได้แข็งแรงมากนะครับผม อย่างนี้นะครับผม ตรงนี้น่าจะรอรอให้เจ้าหน้าที่เข้ามา มาจัดการนะครับผม บางต้น ลมพัดนิดหน่อยมันก็ เอียงมันก็ล้มนะนะครับผม สวยจริง นี่ครับ อยู่กลางทุ่งดอกไม้นะครับผมสวนจตุจักรกรุงเทพมหานคร เราก็ได้มีแบบกลิ่นอายแบบนี่ทุกคนมีกังกังหันลม แบบนี้นะครับผม ครับก็มาสองคนนะครับผมมากับซาตรีโน่นอยู่นนครับผม ยืนหน้า แบบน่าจะกลุ้มใจอะไรสักอย่างนะครับผม นี่ครับสวยจริงครับมุมนี้ยิ่งแบบ ยิ่งสวยครับมันเยอะนะครับผมนะดอกไม้มันเยอะอ่ะ เดี๋ยวมุมกว้าง เอาแบบกว้างๆให้แบบ ดูกันแบบฉ่ำๆเลยทุกคน นี่ครับ เอ้า ฝนตก นี่ ฝนตกแล้วทุกคน อุ้ย แล้วก็มีดอกอันนี้ทุกคนไม่รู้ว่าดอกอะไรนะแต่ว่าสวย สวยเหมือนกันครับ นี่นะครับหน้าฝนก็ดีได้นะครับผมนะเจ้าหน้าที่จะ ไม่ได้มารดน้ำนะครับผมก็ดีอีกอย่างหนึ่งนะครับ สวยทุกมุมทุกจุดจริงๆครับผม ทำออกมาได้ดีมากครับ อะไร ฝนตกแล้วชาตรี โอ้นี่ หลอกนี้ ยิ่งแบบ สีมันจะสีแรงแป๊ดเลยแรงแบบเลือดหมูเลยครับผมนี่ครับผม นี่ครับ ยังเหลืออีกเยอะนะครับผม ว้าวรถไฟมาสวยจริง แต่วันนี้นะครับผมท้องฟ้าไม่เป็นใจมากนะครับผม มากเลยแหละนะครับผมไม่เป็นใจเท่าไหร่นะครับผม คือท้องฟ้าไม่สวยทุกคนวันนี้ ฝนนะฝนตกด้วยนะครับผมบางจุด ในกรุงเทพมหานครนี่ฝนตกนะครับ ถ้าเรามองไปตึกนู้นก็จะเห็น คนที่เข้ามาแบบทำความสะอาดหรือว่ามาขัดกระจกนะครับผม โอเคครับผมก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ศูนย์ก็จะได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ